สวัสดีครับ เออ ปานมกรกราบการครูอาจารย์ที่เคารพว่า แล้วเคารพลูกขอน้อมนบ ด้วยหัวใจ แล้วหัวใจไหว้พระพุทธที่รักไหว้พระธรรมที่เลิศไหว้พระสงฆ์องค์ประเสริฐสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไหว้ครูชิงครูฉาบครูกับครูกองขอให้ลูกรับรอง ของกว่าใครขอให้เล่นลื่นไหลขอให้มีไหวพริบขอให้เสียงไม่อุบอิบ เสียงแจ่มใสขอให้ครูปกปัก ช่วยรักษาว่า แล้วรักษาขอให้ลูกได้พัฒนา ร้องเพลงไทย แล้วเพลงไทย ส่งเสียงเจ๊แก้วมาแล้ว ว่า แล้วพวกเราวงอีแซวพัฒนาจากบางแม่ไม้ บางแม่ไม้เพิ่งจะเริ่มฝึกหัดยังไม่สันทัดเชิงกรแบบใจอาทรกลัวเพลงเก่าจะสูญหายจึงร่วมวงสามัคคีนำดนตรีประสานว่า แล้วประสานร้องเพลงพื้นบ้านกันอย่างตั้งใจอย่าไปอบรมที่สอยอฉันไม่พอฝึกหัดตอนนี้เริ่มสันทัดร้องและรำลายก้าวเข้าสู่วงการเริ่มจากงานประกวดชนะไม่อยากโอ้อวดนี่นะชุดใหม่เอ้าแม่เอ๋ยอยู่แลมาไม่ไหวช่วยกันว่า แล้วช่วยกันมาฝึกหาประสบการณ์กับเพลงพื้นบ้านไทย พื้นบ้านไทย อย่าได้ยินเสียงวายรำคาญใจแท้แท้ว่า แล้วแท้แท้มาตะโกนเรียกแม่ ถ้ากันอยู่ได้ อ้อคอยลูกรอกลับมาขอให้ช่วยกันนะจะก็ไม่ช้าภายใน มาสักใจเต็มที่คือพวกเรา เลย ออกมาได้ และไทยทีวีออกมาหมดแรง ยังไม่ไหว เมื่อวานตัวฉันยังโชว์หน้าอยู่ข้างหลังลิซ่าเห็นกันหรือไม่
ไหนๆแม่เตยก็มาอยู่หลังลิซ่าแล้ว ไหนล่ะ ฉันไม่เห็นจะเห็นเลย
พ่อหมีภูไม่ทันสังเกตนะสิฉันน่ะมาไวไปไวนะระดับอินเตอร์น่ะเธอมันก็ต้องรวดเร็ว
งั้นบอกมาสิว่าแม่เตยอยู่ไหน
ฉันก็อยู่บนรถฉีดน้ำไง
อ๋อบนรถฉีดน้ำห่างไกลแค่ไหนล่ะ
กิโลเดียวเอ๊ะ
โถยังแค่นมาคุย อ้าวร้องต่อเลย
เอ้ยเมื่อวานตัวฉันยังโชว์นะอยู่ข้างหลังลิซ่า เราส่งไหมวันนี้ไม่โม้ฉันจะโชว์เต็มที่เออ แล้วเต็มที่ให้สมศักดิ์ศรีสาวบางแม่ไม้เออ บางแม่ไม้
ไม่ใช่ฝั่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านคณะกรรมการสุดสวยและสุดหล่อทุกท่านนะครับพวกเราวงอีแซวจากโรงเรียนบางแม่หม้ายรัฐราษฎร์รังสฤษดิ์นะครับ
จะมาแสดงเพลงอีแซวในหัวข้อชาวสุพรรณบุรี มีดนตรีในหัวใจ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เดี๋ยว
อะไร
สีอะไรกัน สีชมพูด้วย
กลับได้ยัง
เลอเอย หัวข้อสร้างสรรค์ชาวสุพรรณบุรีว่าเอิงเอิงเอิงเอยแล้วบุรีต่างก็มีดนตรี ในหัวใจ เออเออแล้วหัวใจจากอดีตจนปัจจุบันลองมองกันให้ชัดว่าชาวสุพรรณนั้นถนัด ร้องรำได้จะขอยกตัวอย่างสร้างบรรทัดฐานว่าชาวสุพรรณนั้นเชี่ยวชาญกันแค่ไหนเอ้าแม่แนนพ่อหมูมาช่วยกันสาธิตว่าเอิงเอิงเอิงเอยแล้วสาธิตว่าดนตรีคือชีวิต คือจิตใจ เออเออเออแล้วจิตใจ
มามาได้ฉันสาธิตเพลงให้ฟัง
เพลงอะไรเหรอ
สาวาน
ว้าอยากฟังจังเลย
ได้ได้ฉันร้องให้ฟัง สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย ฉันร้องได้แค่นี้แหละ
แค่นี้เองนั่นเหรอ
ใช่
แน่ๆดูนี่มีเพลงอะไรจะร้องให้ฟังเหรอ
เพลงหมีเนยไง
ว้าวอยากฟังจังเลย
น่ารักไหมไม่รู้แต่ขอให้รักดูนะรู้ไหมดูแลแบบพักเอาวันไม่รักที่ถึงรักไหนได้เลยเป็นแค่โอยเว
เอ้ยเริ่มจากอดีตการนานมาแล้วว่าเออ นานมาแล้วมีนักร้องเสียงแจ๋วอยู่มากมายเออแล้วมากมายพอได้เอ่ยชื่อไปแกก็ได้พยักหน้าตอบว่าอยู่เรกา ใช่ใช่ใช่เอ้าเริ่มจากคนนี้เสียงดีลีลาเด็ดท่านชื่อว่าสอนเพชรสองสุพรรณไง มีใครมาสาธิตเพลงนี้ได้ไหมเอ่ย
ฉันสาธิตได้ โอเค เอาแดนเซอร์มาหน่อยเร็ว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  เอาพร้อมยังนะเนี่ย พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ใจจะขาดแล้วเอ้ย
ใจจะขาด
ใจจะขาดแล้วเอ้ย
ใจจะขาดแล้ว จะตีหน้าตามทำไมนี่
พอได้เปล่าพอได้เปล่า
ได้
จัดไป
เอ้ยต่อมาท่านนี้เสรีลุงสว่างเพลงของท่านโคตรดังแกร้องได้ไหม มีใครมาสาธิตเพลงนี้ได้ไหมเอ่ย
จ้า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 
แม
แม่่
ดอกบัวที่อยู่ในส
ดอกบัวอยู่ใน สระ
จะบานคอยพระจะบานคอยเน จะบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี
พอได้เปล่าพอได้เปล่า
ได้
จัดไป
เอ้ยต่อมาท่านนี้นะพี่เสียงทองก็คือท่านสังทองสกุลศรีใส มีใครมาสาธิตเพลงนี้ได้อีกไหมเนี่ย
ฉัน ทีมงานอ่ะ เอาทีมงานเอามาเร็วเอามาเร็ว เอาไปเอาไม้มาดิเอาไม้มาเร็วเร็วเร็ว
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละล่องเอ๊ะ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 คิดถึงผู้เราที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นที่ฉันอยู่มา
พอได้เปล่า
ได้เลยทรงนี้จะให้เลย
โอเค
เอ้ยต่
มาท่านนี้ท่านมีเสียงแหบแต่ลีลาท่านแซ่บรูปหล่อเหลือใจและท่านคือพี่เป้าสายัณห์สัญญาว่าเอิงเอยแล้วสัญญาโด่งดังทั่วฟ้าของเมืองไทยเอยแล้วเมืองไทย มีใครมาสาธิตเพลงนี้ได้อีกไหมเนี่ย
ฉัน แดนเซอร์มาไหม ความรู้มีเพียง
แต่ชั้นป.4 ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีที่แวะบ้านมา
นักร้องคนลือ
ที่ชื่อสายัณห์สัญญา
จะน้องของมาจะโชคชะตา
มาฟังเสียงเพลง
จะได้ไหม
ได้สิ อีกคน
เอ้ยท่านนี้คือพี่เป้าสายัณห์สัญญาโด่งดังทั่วฟ้าของเมืองไทยต่อมาท่านนี้นะราชาเพลงเพื่อชีวิตแอดคาราบาวท่านฮิต ทั้งไกลและไกล ใครสาธิตได้มั้งเนี่ย
ฉันขอร้องด้วยดิ
ได้
มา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 เร็วมาเร็ว
บัวลอยจะเพื่อนยา ทำไมถึงจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยจะอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดคิดคำนึงถึงบัวลอย
พอจะได้ไหม
ได้
โอเค
เอ้ยต่อมาท่านนี้นะราชาเพลงเพื่อชีวิตแอดคาราบาวท่านฮิต ทั้งไกลและไกลต่อมาท่านนี้เป็นศิลปินแห่งชาติราชาเพลงผู้เมตตา ของเมืองไทยบ้านใครมีงานบวชเปิดเครื่องไฟบวชทันทีว่าเอิงเอิงเอิงแล้วทันทีเอาลองสาธิตที เพลงอะไร เออเออเออแล้วเพลงอะไร
มาเดี๋ยวฉันสาธิตเพลงนี้ให้ฟัง
ฉันก็ร้องได้ขอร้องด้วยดิ
ได้เลย
มาดิ เอาแดนเซอร์มา
21 มิถุนา กุมภาพันธ์ก่อนแม่ที่บวชแน่นอนบวชกันตอนปีนี้เพราะว่าแฟนแฟนบอกลาแขกมาให้ดีไว้พจน์หวังดีลาให้ทั่วแดน
พร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
ออกมา
ใช้ได้
จัดไป
ใช้ได้เปล่า
ว้ายว้ายว้ายทำไมมีแต่คนที่เสียชีวิตไปแล้วทั้งนั้นเลยล่ะ ขอนักร้องท่านที่ยังมีชีวิตอยู่บ้างได้ไหม
ได้ได้ เอ้ยอยากได้นักร้องที่ยังมีชีวิตว่าเออ แล้วชีวิตฉันนั้นก็คิด ได้เร็วไว เออเออ แล้วเร็วไวนักร้องท่านนี้เสียงดีรูปหล่อ ใครเห็นแล้วก็แอบหลงไหลบ้านอยู่ดอนเจดีย์นี่เองนาว่าเอิงเอิงเอยแล้วเองนาชื่อกันเดอะสตาร์รู้จักไหม เออเออเอยรู้จักไหมแดดดีทูบีตูนบอดี้สแลม เออเออเอยแล้วสแลมเอาเชิญแกแจม สาธิตไวไวเออเออเอยแล้วไวไว
มาที่สาธิตเพลงให้ฟัง
ได้ได้
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีลางแสงเห็นแสงลำไร ในคืนที่หลง ทาง พอจะได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
โถมีแต่นักร้องผู้หญิงมีนักร้องชายมีไหมเนี่ย
มีเพียบเลย
เอ้ยกล่าวถึงนักร้องสตรีสุพรรณบุรีเรานั้นว่าเอิงเอิงเอิงเอยแล้วเรานั้นแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะรู้จักไหม เออเออเอยรู้จักไหมเพลงดังลีลาดีแฟนเพลงมีทั่วแดนเช่นสาวนาสั่งแฟนกระแสกระแสนั่นไงส้มตำนาถึงโลกของพึ่งกะดีโลดยังมีเพลงขอให้โสดที่เธอก็ใช้ไหนแกลองสาธิตเพลงฮิตสักท่อน เออเออเออแล้วสักท่อนแม่พึ่งจะให้พรให้เรามีชัยเออเออเออแล้วมีชัย
มามาเดี๋ยวเพลงนี้ฉันสาธิตให้ฟัง
ขอร้องด้วยดิ
ได้
เราขอเป็นแดนเซอร์นะ
ได้
ต่อไปนี้จะเล่า
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย ส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแสนดีที่ทำร้องไห้ก็บอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี วิเศษเหลือหลาย
พอจะได้เปล่า ได้เลย
แม่พึ่งให้หวยแม่นอยากได้ไปขอที่วัดทับกระดานนะจ๊ะ
ได้เลย เอ้ยอีกท่านไม่กล่าวถึงคงไม่ได้แน่เพราะท่านเป็นของแท้ ที่เราภูมิใจศิลปินแห่งชาติปากผู้ สร้างสรรค์คือวันจิตศรีประจันแม่เพลงไทยเออ แม่เพลงไทยผู้สร้างตำนานเพลงพื้นบ้านอ่างแฟน เออ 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 ดังไปทั่วแดนของเมืองไทยเออ เมืองไทย
เดี๋ยวฉันสาธิตให้ฟัง
ขอร้องเพลงได้ไหมเนี่ย
ได้เลย
เพลงแมวดำละต้มยำช้างทั้งแกงจืดเรือข้าวและตะกร้อไฟ ชูชีทั้งโคกระเอ๋ยจิ้งจกลิงทั้งตุ๊กแกกระทิง ลิงยัดไส้เชิญตามสบายนะเอ่ยเมื่อหายห่วงกินแล้วท้องร่วงกันทุกรายเอชา เอชา ชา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  อร่อยแน่
จริงด้วยชาวสุพรรณบุรีมีดนตรีในหัวใจจริง
นี่ยังไม่หมดนะ ยังมีอีกตั้งมากมาย นี่แค่ยังไม่สังเขป
ถ้าพูดถึงกันจริงๆก็3 วัน 3 คืนก็ยังไม่จบหรอก
เอ๊ะ ฉันว่านะ ชาวสุพรรณบุรีที่เรายกตัวอย่างกันมาน่ะ ไม่ใช่นักวิชาการไงถึงได้ร้องเพลงกันดี ถ้าเป็นนักวิชาการน่ะ คงร้องเพลงกันไม่ดีหรอก แกว่าไหมล่ะ
ยังน้อยไปนะสิ งั้นแกลองมาดูท่านนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย นักบริหารไหม ท่านร้องเพลงได้ไหม
ได้จ้ะ มาเราวงกันสร้างสรรค์สุพรรณบุรีดินแดนงดงามที่เชื่อมใจกันดีเราพี่น้องกันเชื่อมใจกันดีเรามีโมกะ มารำวงกันสร้างสรรค์สุพรรณบุรีดินแดนงดงามที่เชื่อมใจกันดีเราพี่น้องกันเชื่อมใจกันดีเรามีวงรำ
เห็นไหมล่ะ ชาวสุพรรณบุรีน่ะมีดนตรีในหัวใจจริงๆ
ฉันว่าพวกแกน่ะรู้แต่เรื่องของคนอื่นตัวแกน่ะเป็นคนสุพรรณบุรีแท้ๆเนี่ยแกมีดนตรีในหัวใจหรือเปล่า
มีสิช่องนี้แหละดนตรีนะหัวใจเต็มร้อย
ไม่เชื่อไม่เชื่อไหนแกลองพิสูจน์ถ้าฉันทำท่าอะไรและแกทำได้ฉันจะเชื่อเอาเฮ้เฮ้
เอา เอาท่ามาเลยฉันร้องให้ฟัง Put your hands up in The air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. พอจะได้
ได้ได้ จริงๆด้วยคนสุพรรณบุรีมีดนตรีในหัวใจจริงๆและฉันสัญญาเลยว่าฉันจะพาทุกคนไปโกอินเตอร์ให้ได้เลย
จ้าฉันจะคอยดูเลยถ้าโกอินเตอร์แกได้เมื่อไหร่อย่าลืมลากฉันไปด้วยนะ
ได้ได้
ได้เวลาแล้วเรามาลาท่านผู้ชมและคณะกรรมการกันดีกว่า เออได้เลิกงามยามดีต้องลาทีลาจากว่า เออ แล้วลาจากลาทุกท่านที่รักด้วยอาลัย แล้วอาลัยขอบคุณทุกท่านที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆจัดประกวดเวทีให้พวกเราได้ฝึกความชำนาญสืบสานเพลงปู่ย่าหวังว่าวันข้างหน้าจะไม่สูญหายขอสัญญาจากใจบางไม่หมายเหล่านี้ว่า แล้วเรานี้จะเป็นชาวสุพรรณบุรีที่มีดนตรีในหัวใจ
เออ แล้วหัวใจ ขอสัญญาจากใจบางแม่ไม้เรานี้ว่า เออ แล้วเรานี้จะเป็นชาวสุพรรณบุรีที่มีดนตรีในหัวใจ เออ แล้วหัวใจไม่เก่งแก่งกล้าแต่จะพยายามก้าวจากหนึ่งสองสามไปจนถึงเส้นชัยขอทุกท่านโชคดี มีความสุขปราศจากความทุกข์เพียงพลานามัยคิดเงินให้ได้ทองและคิดทองให้ได้เงินใช้ชีวิตเพลิดเพลินมีเงินใช้ขอลาก่อนแล้วน้องพวกผมขอวันตาว่าเอิงเอิงเอยแล้ววันตาบางแม่ไม้ขอลาด้วยความอาลัย เออ แล้วอาลัย
วงอีแซว บ.ร.ขอขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมที่2นะครับวงอีแซว บ.ร.โรงเรียนบางแม่หม้ายรัฐราษฎร์รังสฤษดิ์นะฮะ ทีมที่2แล้วนะครับสำหรับ